สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kewalin Suphong รหัสนักศึกษา 641087005 ค่ะ คณะนิติศาสตร์ค่ะ วันนี้จะมาอธิบายวิสัยทัศน์เป้าหมาย การเป็นข้าราชการครูในปี 2026 ค่ะ ลำดับที่ 1 นะคะ ความท้าทายระดับปริญญาตรี กลยุทธ์ศึกษาตั้งใจเล่าเรียน วิธีการดำเนินงาน 1. เข้าเรียนอย่างสม่ำเสมอ 2. อ่านหนังสือวันละ 1-2 ชั่วโมง 3. ทบทวนเนื้อหาหลังเรียนยามว่างเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น 4. ทำงานรับผิดชอบงานที่อาจารย์มอบหมายทั้งหมด ตัวชี้วัดสำเร็จการศึกษาในปี 2024 ค่ะ ลำดับที่ 2 ความท้าทาย เตรียมตัวสอบใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ กลยุทธ์ ติดตามข่าวสารการสอบอย่างสม่ำเสมอ วิธีการดำเนินงาน 1. มุ่งมั่นตั้งใจอ่านหนังสือ 2. ทำข้อสอบ ฝึกทำข้อสอบ 3. ฝึกสอนตามโรงเรียนต่างๆ ตัวชี้วัดปี 2025 ลำดับที่ 3 ความท้าทาย เข้าสนามสอบ กลยุทธ์ เข้าสนามสอบตามที่จัดเอาไว้ วิธีการดำเนินงาน 1. แต่งกายสุภาพเรียบร้อย 2. ตั้งใจทำข้อสอบ 3. ไม่ทุจริตข้อสอบ ตัวชี้วัดปี 2025 ลำดับที่ 4 ความท้าทาย ประกาศผลสอบ กลยุทธ์ ติดตามการประกาศผลสอบ วิธีการดำเนินงาน ผลออกมามีชื่อติดในตำแหน่งที่บรรจุ แล้วก็เริ่มทำงานในตำแหน่งผู้ช่วยครูค่ะ ตัวชี้วัดได้รับบรรจุเป็นข้าราชการครูในปี 2025 จุดแข็ง ช่วยเหลือผู้อื่น มีความตั้งใจ ชอบความท้าทาย มีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น จุดอ่อน ไม่กล้าแสดงออก ชอบคิดมาก ขี้เกียจเป็นบางเวลา โกรธง่ายแต่หายเร็ว โอกาส มีครอบครัวซัพพอร์ต ได้พบเจอเพื่อนและสังคมที่ดี อุปสรรค เรียนออนไลน์ไม่ค่อยเข้าใจ อ่านหนังสือหนัก เศรษฐกิจไม่ค่อยอำนวยความสะดวกค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ